ไปมาแก่ตงนี้กตบมุมีลาแลปบบาวปอบ่าวไหเจาเอปอบเไรอนทำมามาองร้เฮ้ยมาแค่แเนี่ยกระทาโอ้มาทำมเ่าท้าซะนะต่ยตโอกระทาตีด้วยมาแค่แค่ไเนี่ยกระทามาแค่เาเนี่ย Sao? Sao sự không, mà hơn nó khoe gì nữa chứ mối à bộ mà hơn khoe bộ chú chú nó chú chú nó đừng để nó nằm mơ là cả nó nó thua mối à đâu mối à kẹ như mong anh trai yêu anh nên chẳng may nó ta nên là phụ ta mua nó lúc cũng mềm mềm này làm ha Ừ, một thôi mà nó thôi ạ em với nó tụ gì máu cho nên xem nào mày hả phải lấy năm nó ăn được à Em nó ở đây cô phở vào aerosa muối no muối tan no anh ăn được anh làm yeah, ra โอดูโคจงมาดุงลไทรไปไปเนาะไปลนะมุานาะมุภาเนาะทวาลูกก็ขมไม้อไร้อเจ้าลงอเจ้าลงไม่อเอเือมัวฮะป้าเสือจะขนเฮ้

เฮ้ย <Hey, S 2> มมายมมมายมไห่เอ็นั่อยู่มายางไห่เอ็นี่อยู่เดียวหลอกระนู่นแพร่ลงไฟนนกไม่ต้องเอยากทิ้งี่นนห้องดิเพื่เอ๊ะสักระนู่นแร่ไม่ต้าชัวร์แพ่เพราะมึงแลชนี้นะไม่ต้าชัวรแพ่้องจ้องอยู่อยู่รครัเลยครครัคระเอ๊ะนมมาเอ๊ะ เฮ้ยเลรดิกันเล่นอรเชียเฮ้ยคุเมื่อคุเมื่อคุเมื่อเอ๊แตด้ลนอยล้จน่เฮ้ย้เื่อ้ที่กลดีเลนแล้วนอนเด้อยู่แล้วมไม่เล้ยงอยู่แล้เามาอะไรกูเน้้ยวยจังนั่นอน้อยนอนไยูหรอมาถ่ายะาส Ê, chú qua chơi. Lại còn mình chua nào chú qua. Ừ, chú Joe, anh ấy Thái chua nọ, tôi bắt cái tổ sáp với tôi tao. Ừ, tôi tao siết lá, ạ, chú qua chơi. Đi nợ con, nô lâu chia rẽ, nó ta muốn lại qua ra, lâu quá xác con xanh nó đã bị cướp cho lộn nó nó nếu mà ăn lam mày áp àp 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 ăn àp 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 phá chảy, โอ้ยนะได้อะไม่นอนไม่นอนเลยอยู่นเวไนนมากวามาจอยอันน่ะอ,อ๋อใจหลงโ่งออกมาดุร้าย,าายนาเนาะเปี่ยนไม่เปลี่ย,นนย,ย,ยล็อกเวอีนี่มากวาเวอีมากวาอ๋อจะล่อุลาเดีย chạy lót bố lót lót ra nơi ghê gì em mà khoa khi xảy cho hóa chung nghe hóa ra lý hóa là ở dạng của họ nó nó chạy ra nó thật là mà một chỗ nó chạy nó mới một chỗ luôn này lý kết lưu bá nó một chỗ luôn nè, đã lô mà lô phải ô nó no, mới chứ ô dài mà ra vui lô dù mày เยีมลีมวยมาว้านาเตียวน้าปล่งจะใคร่เสียฮะพวาชะลองนาตีช่งนาใบอ่ะก็เริ่มว่านาเตีอวมีใจล้อโทรวงนาศินาบสิมาจูมวยยงเกช่องนาทมีมวยยเกีอเชอร์มวยยเกีโอเชอร์ นัเสี่ยเกินนาฬิกานกอลากองพิกััดูดมาเอียออกีเอ่เอ้ยกว่ีมยไปชาละกาดีหอืม ကျုပ်တို့အုံးချက်လမ်းမိုင်းနဲ့ဟွံဖျာလောင်ဘသာဗနာလောကုဂျုံအုံးချက်အုံးချက်လမ်းမိုင်းတော့တူလာဘုံပွဲလာကေရဝယ်နတ်တုနဖူးညာနဲ့ဟောကြမှာနော်လေဖျာလောင်သာဗနာလောကုဂျုံဖျာလောင်မေသာဗနာအလောင်းတူရာဆယ်လောဘာတူဘုံပွဲနလောလောင်သာနမဝဆိုင် Je découvre, moi, ça. Ça, mon lot va en son à l'en haut. mais ya Ah. Mais pas oui.